ຂໍແອັກຊັນກັບບາດ
สวัสดี สวัสดีครับทุกคน มาดูครับ ดูสิครับ เนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย มีใครรู้หรือเปล่าครับ นี่มันคืออะไร อันนี้มันไม่ใช่ไหปลาร้านะครับทุกคน มันไม่ใช่ไหปลาร้านะ อย่า ดูดูกันนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูด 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 อ้าว ดูดไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป นี่มันคืออะไรครับเนี่ย ใครครับ ใครรู้หรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เนี่ยคือ มันเนี่ยคือ พอแล้ว พอย่างยังลายอยู่เนี่ย นั่นน่ะ มันคือข้าวขะเนียน ข้าวขะเนียน ภาษาลาวเรียกว่าข้าวขะเนียนเด้อพี่น้องทุกคน <coughs> แต่ว่าทางไหนไม่รู้นะ แต่ว่าเนี่ย ผมจะเฉลยก็ได้นะครับ เฉลยก็ได้นะครับ นี่มันคือเหล้าไหครับ เหล้าไห เหล้าไห เหล้าไหนะครับ ไม่ใช่เหล้า เอ่อ เหล้าบ้าน <laughs> เหล้าไห เหล้าไหครับ เอ่อ เป็นประเพณีของอ่าบางชนเผ่าของประเทศลาวนะครับ เขาจะเอาอันนี้เขาทำอ่า เอาไว้นานนะครับ นานเป็นเดือนนะครับ เขาจะหมักไว้นานเป็นเดือนยิ่งอร่อยนะครับ อันเนี้ย แต่ว่าเนี่ยกินต้องกินเยอะๆ หลายคนนะครับ มันจึง
กินเยอะๆ มันต้องเมาเยอะ
<laughs> บางคนกินไม่ได้ ก็ก็เมานะครับ คือคือหนุ่มๆกินไม่ได้ครับ หนุ่มกินไม่ได้ กินแล้วนานตื่น <laughs> ตื่นไม่ได้นะครับ มันจะเจ็บหัว บางคนกินแล้วก็สบายนะครับ แค่เมา เมานิดหน่อย มันเป็นประเพณีของชนเผ่านะครับ บางบ้าน บางอ่าท้องถิ่นนะครับ อันนี้นะครับ มันก็เหมือนสุรานั่นแหละครับเอ่อมันเหมือนเหล้าขาวนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะหนักกว่าเด้อพี่น้อง อ่าเพื่อเพื่อเพื่อสิได้กินมันกินยากเด้อ เพราะว่าบางบ่อนมันก็มี บางบ่อนมันก็บ่มี แน่ ดูดเข้าไป เออ อ่า สภาพเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย อย่าล้มกลางงางเด้อ <laughs> อย่าล้มปางงางเด้อพี่น้อง ดู ดูสิครับเนี่ย เหล้าไหครับ รอคน รอคนมากิน แต่ผมไม่กินนะครับ ผมแค่มามาเที่ยว ก็เลยมาเห็น ก็เลยนะ เรารู้อยู่ครับ ผมเคยกินอยู่ แต่ว่ากินตอนเราไม่ได้ทำงานครับ ลองกิน แต่เนี่ยครับ เนี่ยครับ ทุกครั้งที่เรากินเราต้องเติมน้ำใส่นะครับ เราต้องเติมน้ำแล้วก็กินกินให้มันจำข้อนี้ครับ จำข้อนี้
เอามันลงหัว
แล้วก็จะเปลี่ยนคนกินใหม่นะครับ อันนี้มันก็เป็นระบบหรือประเพณีของเขานะครับ ถ้าใครกินไม่หมดคือไหมนะครับ ถ้าใครกินไม่หมดหรือไม่ลงคือไหมนะครับ ต้องได้เติมใหม่อีกครั้งนะครับ
จะเก็บมันลุ่มๆ
อ่า เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ บางคนไม่รู้นะ บางคนก็ว่ามันเป็นอะไรที่ยังไง
น้ำมันเหนียวอยู่
ก็ผมจะอธิบายแค่ผมรู้นะ ผมก็ไม่ได้รู้มากเท่าไหร่นะครับ อันที่ยาวๆนั้นนะครับ เอ่อ <laughs> ที่ยาวๆเป็นไม้น่ะ เขาเรียกว่ากำนะครับ เขาเรียกว่ากำเป็นทอดูดนะครับ อันนี้เป็นไม้แล้วก็ข้างบนเป็นเป็นทอครับ
ลงเหรอ จำครับ
เขาจะดูดขึ้นมา เขาจะดูดขึ้นมานะครับ อืมดูดลองชิม <laughs> ได้ปะจะดูดไว้หรือไม่ได้กินตอนนี้หรือจะดูดไว้เอาใส่ตุกหรือว่าใส่ภาชนะอ่าแช่ไว้ตู้เย็นก็ได้นะครับอ่าเพราะว่าบางทีเราคนเยอะเออคนไม่เยอะ แต่เรากินไม่หมด มันก็จะเสียนะครับ ถ้าเราเราต้องกินแล้วก็ต้องกินให้มันหมดนะครับ ถ้าค้างไว้เป็นวันสองวันไม่ได้นะครับ อันเนี้ยจากผมที่ผมรู้มานะ อันนี้ผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมแค่อยากอ่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็นั่นแหละ ประเพณีบ้านเรานะครับ
กระตุกกระตุก
นี่ดีมากระตุกกระตุก